สวัสดีครับนะครับนะ มาแล้วพี่นะครับตัดมาตอนที่ผมแกะเรียงไปที่เรียบร้อยนะครับนะวันนี้ได้ชุดนี้มานะครับ ผมบอกเลยว่าตอนนี้ราคาสูงมากนะครับ แต่ผมก็ต้องทุ่มนะฮะเพื่อให้พี่น้องได้มีมาแบ่งปันกันบ้างนะครับนะเก็บได้เก็บนะพี่ชายนะครับนะวาระดีแบบนี้นะครับ หาไม่ได้เลยพี่นะครับ หายากขึ้นเรื่อยๆพี่นะครับ ราคายกลังนี่เป็นแสนนะครับนะ ราคายกลังผมบอกเลยเป็นแสนนะครับนะหาไม่ได้แล้วพี่นะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าเก็บอีกหนึ่งรุ่นเลยครับพี่ชายนี่ฮะอย่างที่ผมบอกนะครับนี่ หลวงปู่อุปถัมภ์นะครับ เขียนยันด้านหลังนี่ครับ ด้านหลังเนี่ย ด้านหลังให้นะครับนะให้กับรุ่นนี้นะครับนะก็เป็นอ่า นี่ครับพุทธาภิเษกนะครับแปดสิบแปดเกจิคณาจารย์ทั่วประเทศไทยนี่ นะครับ ผมบอกเลยว่าทีเด็ดนะครับนี่ วันที่แปดเดือนแปดสิงหาพี่แปดสิบแปดเกจิคณาจารย์พี่นวัดพระธาตุพนมนะครับนาเจ้าสัวเหนือดวงพี่เก็บได้รุ่นนี้เก็บนะครับ เพราะรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าดีมากนะครับ ผมบอกเลยว่าดีมากนะครับนะวันนี้ก็มีรายการที่เด็ดมานะครับนะฮะ ทีเด็ดนี่ครับบอกเลยว่าคนที่เคยปิดไปจะรู้อยู่นะฮะจะรู้มือกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมมาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับพี่ชายนะครับ มาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับนะ วันนี้มีรายการนวะด้วยนะครับนะใครไวใครได้นะพี่จ๋านะครับ เดี๋ยวมารายการที่หนึ่งกันเลยครับพี่ชายครับ รายการที่หนึ่งมาเป็นรายการนี้เลยครับ รายการนี้นะครับนะมาเป็นเนื้อแร่กายสิทธิ์นะครับ เป็นเนื้อแร่กายสิทธิ์นะครับ ฝังตะกรุดทองคำด้านซ้าย และด้านขวาฝังตะกรุดเงินแท้พี่ นะครับ รายการนี้เลขโค้ดเบอร์สอง เดี๋ยวผมส่องให้นะครับ รายการนี้เลขโค้ดเบอร์สองหนึ่งพี่โอ้โห เลขสองหลักด้วยพี่จ๋านะครับ เลขสองหลักด้วยนะครับนะราคานี้ครับผมขอเปิดราคาเดิมครับพี่ชายนะครับ ผมขอเปิดราคาเดิมครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ผมขอเปิด หนึ่งพันสองร้อย บาทนะฮะนี่ นี่ครับฝั่งจีวรนะครับนะเดี๋ยวผมอนุญาตให้ดูนะครับ เปิดราคาเดิมพี่ชาย นี่ครับ นี่ครับ พี่ดูมวลสารนะครับ นี่ครับโอ้โหพี่ สุดจริงๆครับตรงนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับนะ ผมบวกประมาณสองร้อยพี่นะครับนะผมขอแล้วกัน นี่ฮะ นี่ครับรายการพิเศษนะครับรายการเซอร์ไพรส์นะครับ เนื้อรวมแร่กายสิทธิ์นะครับนี่ฮะ รายการที่หนึ่งพี่หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับเรามาลุยกันต่อพี่รายการที่สองนะครับเป็นเนื้อเกสรว่านกาฝากนะครับเป็นเนื้อเกสรว่านกาฝากครับเป็นตะกรุดเงินนะครับ รายการนี้เป็นตะกรุดเงินพี่นี่ฮะ นี่ฮะ สวยๆพี่นี่ฮะ นี่ฮะผิวจะสวยนะครับ มาดูเลข code number กันพี่จ๋านะครับ เลข code number หกศูนย์นะครับเลข code number สองหกศูนย์พี่ นี่ฮะ นี่ฮะ สวยๆเลยพี่นะฮะด้านหลังเนี่ย นี่ฮะ โอ้โหพี่ สุดจริงๆนะครับวันนี้สุดถือว่าสุดจริงๆพี่ นี่ฮะ คมชัดลึกนะครับคมชัดลายเส้นนะครับหลวงปู่เขียนไว้ครับนะรายการนี้ครับเปิดแบ่งปันพี่น้องนะครับที่องค์ละแปดร้อยบาทนะครับเปิดแบ่งปันพี่น้ององค์ละแปดร้อยบาทนะครับรายการนี้รายการที่สองนะครับ มาดูกันต่อพี่รายการที่สามนะครับรายการที่สามนะครับวันนี้ได้กันมาก็ได้มาอีกองค์นึงพี่นี่ฮะ พี่ดูมวลสารนะครับ นี่ฮะดูให้ถูกชอบดูให้ถูกใจพี่ชายนะครับ ไม่ได้หาง่ายๆนะครับนั่นนะ ผมก็ต้องตามหาพี่แล้วก็สะสมไว้ให้พี่ๆนะครับ นี่ฮะ อยากให้พี่ๆได้เล่นพระสวยพี่นะครับนี่ครับที่สำคัญเรื่องมวลสารนี่พี่แน่นๆอย่างนี้นะครับ อยากให้ได้เก็บกันนะครับนะ นี่ฮะ นี่ครับสวยๆอย่างนี้พี่นี่ฮะ นี่ฮะ รายการนี้มีหมิ่นนิดนึงพี่นะฮะมีหมิ่นนิดนึง นี่ครับ แต่สวยครับนะฮะรายการนี้หมิ่นนิดนึงนะครับแต่ผมมวลสารแน่นอยู่นะครับ นะครับขอแบ่งปันพี่ชายองค์นี้เพียงแค่ ห้าร้อยบาทแล้วกันนะครับนะนี่ฮะ ผมได้ร้อยหนึ่งนะครับนะขอเขามา เสียดายมากนะครับนะแต่พระสวยนะครับนะ อยากให้ดูมวลสารพี่แน่นๆอย่างนี้พี่ โอ้โห นะครับนะจัดไปพี่ชายนะครับรายการนี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับ เรามาลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการที่สี่ครับตาลายหน่อยพี่นะฮะวันนี้มีมาเยอะเลยนะครับดูกันยาวๆพี่ <laughs> ดูกันยาวๆนะครับ นะฮะลองเลือกชมกันช้าๆนะพี่นะครับ รายการที่สี่นะครับรายการนี้นะครับโอ้โหพี่ดูมวลสารแน่นๆอย่างนี้นะครับ โอ้โหพี่ สุดจัดนะครับรายการที่สุดจัดนะครับ นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามแปดครับนี่ครับ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามแปดนะพี่จ๋านะฮะ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อคำข้าวสามร้อยห้าสิบคณาจารย์นะครับเป็นเนื้อคำข้าวสามร้อยห้าสิบเกตสามร้อยห้าสิบเกจิคณาจารย์นะครับ เนื้อคำข้าวนะพี่นี่ฮะ ยังสวยพี่นี่ครับนี่ให้ผมให้ดูนะครับนี่ สามร้อยห้าสิบเกจิคณาจารย์นะครับนี่เนื้อคำข้าวนะครับรายการสี่รายการนี้เปิดเป็นปันพี่น้องเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่นะครับ พระผงให้สามร้อยหมดเลยนะครับนะเดี๋ยวผมขอรวดเลยนะครับพระผงนะฮะนี่ฮะ องค์นี้ครับนะเป็นเนื้อ ผงใบลานนะฮะคชสารล้านปีนะครับรายการนี้ครับเลขโค้ดเบอร์สองหนึ่ง เลขโค้ดเบอร์สองหนึ่งผมขอสี่ร้อยบาทแล้วกันนะครับรายการนี้เนื้อคชสารนะฮะ โอ้โหพี่ สวยๆนะฮะสวยจริงๆพระผงนะครับรายการนี้นะครับเนื้อผงใบลานนะครับ นี่นะ รายการนี้นะพี่นะฮะรายการที่ห้านี่ครับ สี่ร้อยบาทนะครับเนื้อสองเลขสองหลักนะครับ ต่อมารายการที่หกครับนะรายการที่หกเป็นเนื้อ เดี๋ยวผมดูให้นะครับนะรายการนี้เป็นเนื้ออ่าว่านนะครับเนื้อเกสรนะฮะ เนื้อเกสรว่านนะครับเลขค้นเบอร์สามห้าหนึ่งห้าครับสามห้าหนึ่งห้านะครับพี่ชายนี่ฮะ โอ้โหสวยๆนะครับ มวลสารแน่นๆนะครับรายการที่สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชาย รายการที่สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่หกนะครับมาดูกันต่อพี่ชายรายการที่เจ็ดนะครับเป็นเนื้อ นี่ฮะ เป็นเนื้ออ่าผงใบลานนะครับนี่ ด้านหลังยันที่สวยพี่นะฮะด้านหลังยันที่สวยคมๆอย่างนี้เลยพี่นี่ฮะ นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์พี่สี่สามนะครับเลขโค้ดเบอร์สี่สามครับนะ เลขสองหลักผมขอสี่ร้อยแล้วกันนะครับนะรายการนี้รายการที่ อ่าเจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่แปดครับพี่ชายครับรายการที่แปดนะครับเป็นเนื้อผงแร่กายสิทธิ์นะครับเป็นเนื้อผงแร่กายสิทธิ์นะครับ นี่ฮะ มาดูเลข code number กันครับ เลข code number ห้าศูนย์สามเก้าครับโอ้โห เลข code number ห้าศูนย์สามเก้าครับนี่ สวยๆคมๆอย่างนี้พี่นี่ฮะ นี่ฮะ รายการนี้นะครับนะรายการที่แปดนะครับนะสามร้อยห้าสิบบาทครับ นะฮะต่อมารายการที่เก้าครับ รายการที่เก้านะครับนะดูเลข code number กันครับ รายการเลขเก้าครับเลข code number หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้านะครับนะรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับ รายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะครับ ต่อมารายการที่สิบครับรายการที่สิบเป็นเนื้อคำข้าวสามร้อยห้าสิบเกจิคณาจารย์นะครับมวลสารแน่นๆอย่างนี้พี่ มวลสารแน่นๆอย่างนี้อยากให้เก็บกันนะครับนะชอบรายการไหนอยากให้เก็บกันพี่ เนื้อคำข้าวมวลสารแน่นๆพี่นะครับ นี่ฮะ โอ้โห มาดูเลขโค้ดกันนะพี่จ๋าเลขโค้ดเบอร์สองห้าเจ็ดนะครับเลขโค้ดเบอร์สองห้าเจ็ดนะฮะรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดเนื้อคำข้าวนะครับนะเลข code number ตองสามด้วยพี่นะครับเลขโค้ดเบอร์ตองสามครับรายการนี้ห้าร้อยบาท รายการนี้ผมขอห้าร้อยบาทนะครับเลขโค้ดเบอร์ตองสามนะครับ นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์ตองสามนะพี่จ๋านี่ฮะ นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับนะ รายการนี้สวยๆเลยพี่นี่ฮะ นี่ฮะ สวยๆ ต่อมารายการถัดไปนะครับนะรายการต่อไปครับรายการที่สิบสองครับ รายการที่สองครับเป็นเนื้อเกสรว่านนะครับ เลข code number สามหกเก้าสี่ครับนะเลข code number สามหกเก้าสี่ครับ สามร้อยห้าสิบบาทครับต่อมารายการที่สิบสามครับ สิบสามเนื้อผงใบลานนะครับนะเนื้อผงใบลานนะครับเลข code number หนึ่งหกสามห้า นะฮะสามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อมาครับเป็นรายการถัดไปนะครับนะรายการที่ สิบสี่ครับรายการที่เนื้อเกสรนะครับ เลข code number สองหนึ่งสองหนึ่งครับนะรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบห้าครับ รายการที่ห้าเลข code number สี่หกเจ็ดสามนะครับเลข code number สี่หกเจ็ดสามนะครับเป็นเนื้อผงจินดามณี นะครับเป็นเนื้อผงจินดามณีนะครับนี่ ต่อมารายการที่สิบหกครับ รายการที่หกเป็นเนื้อผงคำข้าวนะครับมาดูเลข code number กันพี่จ๋าเลข code number สองสี่สี่ครับรายการที่สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบหกนะครับ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับเป็นเนื้อผงจินดามณีนะครับมาดูเลข code number กันพี่จ๋า เลข code number พี่สี่ห้าศูนย์หกครับ สี่ห้าศูนย์หกครับนี่ฮะ สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบเจ็ดต่อมาเป็นรายการที่แปดครับเป็นเนื้อพระผงขาวสมเด็จนะครับ เลข code number สี่เจ็ดสามนะครับเอ้ยไม่ใช่ผงขาวเนื้อเป็นลานพี่ นะฮะเลข code number สี่เจ็ดสามนะครับนะรายการนี้พี่รายการที่สิบแปดครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบเก้าครับเป็นเนื้อผงอ่า เกสรนะครับเป็นเนื้อผงเกสรนะครับนะรายการนี้ รายการที่สิบเก้าครับ เลข code number สี่แปดหนึ่งแปดครับ สามร้อยห้าสิบนะครับนะแต่รวดเลยนะพี่ไว้หน่อยนะครับเดี๋ยวพี่ลองเลือกดูชอบเลขไหนนะครับมาดูกันต่อวิชารายการถัดไปนะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับเป็นเนื้อผงเกสรเหมือนกันพี่นะครับ เลข code number สามหกสามสี่ สามหกเจ็ดสี่ครับ นี่ครับด้านหน้านะครับด้านหลังนี่ฮะ ต่อมาเป็นรายการยี่สิบเอ็ดครับ รายการยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นรายการเนื้อผงเกสรนะครับ มาดูเลขโค้ดพี่จ๋าเลข code number สามแปดเจ็ดสี่ครับรายการยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการยี่สิบสองครับเป็นเนื้อผงเกสรอีกเช่นเคยครับเลข code number สามเก้าห้าหนึ่งครับ สามเก้าห้าหนึ่งครับรายการนี้นะครับรายการที่ยี่สิบสองครับต่อมารายการยี่สิบสามครับเป็นเนื้อพระผงจินดามณีนะครับเลข code number สี่เจ็ดศูนย์เจ็ดครับสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดครับนะรายการนี้ นะครับเนื้อผงจินดามณีนะครับ รายการยี่สิบสามนะครับ ต่อมาเป็นรายการยี่สิบสี่ครับรายการยี่สิบสี่เป็นเนื้อพระผงใบลานนะครับเลขค้นเบอร์สี่เจ็ดแปดครับเลขค้นเบอร์สี่เจ็ดแปดครับนะรายการนี้รายการยี่สิบสี่ครับสามร้อยห้าสิบ ต่อมาเป็นรายการถัดไปครับนะเป็นรายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นเนื้อผงเกสรนะครับเลขค้นเบอร์สี่เจ็ดสองเจ็ดครับรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อมาเป็นรายการยี่สิบหกครับรายการยี่สิบหกเป็นเนื้อพระผงจินดามณีครับมวลสารแน่นๆอย่างนี้พี่นะครับมวลสารแน่นๆอย่างนี้ครับ รายการนี้เลขค้นเบอร์หนึ่งสองห้าสองครับ เลขค้นเบอร์หนึ่งสองห้าสองครับรายการนี้รายการที่ยี่สิบหกครับสามร้อยห้าสิบครับต่อมาเป็นเนื้อพระผงแร่เกสรนะเป็นผงแร่กายสิทธิ์พี่นะครับผงแร่กายสิทธิ์เลขค้นเบอร์หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์นะครับเนื้อผงแร่กายสิทธิ์ครับรายการนี้รายการที่ ยี่สิบเจ็ดครับสามร้อยห้าสิบ ต่อมาเป็นรายการยี่สิบแปดนะครับเป็นเนื้อพระผงจินดามณีครับมาดูเลขโค้ดเบอร์กันมาเลขสี่สามสองแปดครับใหม่แล้วโค้ดสี่สามสองแปดครับพี่ชายนี่ครับ นี่ครับเนื้อผงจินดามณีนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นเนื้อแร่กายสิทธิ์นะครับมาดูเลขโค้ดเบอร์กันเลขโค้ดเบอร์หกหนึ่งสี่ห้านะครับหกหนึ่งสี่ห้านะครับเนื้อแร่กายสิทธิ์นะครับ ต่อมารายการที่สามสิบครับรายการที่สามสิบครับเป็นเนื้อเกสรนะครับเลขค้นเบอร์สามเก้าศูนย์หนึ่งเลขค้นเบอร์สามเก้าศูนย์หนึ่งนะครับรายการที่สามสิบ สามร้อยห้าสิบบาทครับต่อมาเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นเนื้อเกสรเหมือนเดิมพี่เป็นเนื้อเกสรดูหน้าหลังคมๆอย่างนี้พี่เลขค้นเบอร์สี่หกศูนย์หนึ่งครับเลขค้นเบอร์สี่หกศูนย์หนึ่งครับสามร้อยห้าสิบบาทครับนะครับสามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อมารายการที่สามสิบสองครับเป็นเนื้อพระผงใบลานนะครับมาดูเลขค้นเบอร์กัน เลขค้นเบอร์พี่หนึ่งหกห้าหกพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งหกห้าหกพี่รายการที่สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สามสิบสองครับ ต่อมาเป็นงานโลหะกันบ้างครับพี่นะฮะรายการที่สามสิบสามเป็นงานโลหะผมบอกเลยว่าสวยๆครับรายการนี้มาเป็นเนื้อท็อปกันเลยนะครับนี่ฮะแต่เป็นรายการเซอร์ไพรส์ครับมีเพียงแค่ไม่กี่เนื้อครับมีเนื้อเงินอากาศคำเนื้อสำริดเนื้อนวะนะครับทองบาบาทเนื้อทองแดงครับรายการนี้เด็ดครับเนื้อนวะรวยพันล้านครับมาก่อนเลยครับเนื้อนวะรวยพันล้านครับเป็นรายการเซอร์ไพรส์จะสร้างน้อยครับราคานั้นเนี่ยตอนนี้ สองพัน กว่าแล้วนะครับ สองพัน กว่าเลยครับนะวันนี้มาเปิดแบ่งปันพี่น้องครับเลขโค้ดเบอร์สองหลักผมขอเปิดที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับขอเปิดที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับเนื้อนวะรวยพันล้านครับชื่อนะครับชื่อเนื้อเนื้อวะผลรวยพันล้านพี่รายการที่สามสิบสาม ต่อมาเป็นรายการที่สามสิบสี่ครับเป็นเนื้อทองแดงครับ เนื้อทองแดงขอแบ่งราคาเดิมครับพี่ชายห้าร้อยห้าสิบบาทครับ นะฮะห้าร้อยห้าสิบบาทครับนะคมๆสวยๆอย่างนี้พี่มาดูเลขโค้ดเบอร์พี่จ๋า เลขโค้ดเบอร์พี่หนึ่งเจ็ด แปดห้าครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งเจ็ดแปดห้าพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องนะครับ รายการนี้แบ่งปันพี่น้องครับ นี่ ห้าร้อยห้าสิบราคาเดิมครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่ สามสิบห้าครับรายการที่สามสิบห้าครับหน้าคมๆนี้ครับเป็นเนื้อทองแดงนี่ครับเป็นเนื้อทองแดงเลขค้นเบอร์พี่ เลขค้นเบอร์สามหนึ่งหนึ่งสี่ครับ เลขค้นเบอร์สามหนึ่งหนึ่งสี่พี่ นี่ครับ รายการที่ห้าร้อยห้าสิบนะครับต่อมาเป็นรายการถัดไปนะครับ รายการที่สามสิบหกนะครับนะเลขค้นเบอร์สี่สามเจ็ดแปดครับสี่สามเจ็ดแปดครับนี่ฮะ นี่ครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้ ต่อมารายการที่สามสิบเจ็ดครับ ต่อมารายการที่สามสิบเจ็ดนะครับมาดูเลขค้นเบอร์กันพี่เลขค้นเบอร์สามสองสองเก้าพี่สามสองสองเก้านะครับเลขค้นเบอร์นี้นะครับรายการนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทครับเนื้อทองแดงครับทองแดงมันปูสวยๆพี่นะผิวลุ้งนะฮะ ต่อมารายการที่สามสิบแปดครับ รายการที่สามสิบแปดมาดูเลขค้นกันพี่จ๋าเลขค้นเบอร์สี่เจ็ดแปดห้ารายการที่สามสิบแปดห้าร้อยห้าสิบนะครับ ต่อมารายการที่สามสิบเก้าครับ รายการที่สามสิบเก้าเนื้อทองแดงกันพี่สวยๆทุกองค์นะครับจมูกร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ครับเลขค้นเบอร์สองหกสามหกพี่เลขค้นเบอร์สองหกสามหกพี่นะฮะสวยๆอย่างนี้ นะครับรายการที่สามสิบเก้าครับนะห้าร้อยห้าสิบราคาเดิม ต่อมาครับนะเป็นรายการสุดท้ายครับเป็นเนื้อทองประบาทนะฮะได้มาอยู่องค์เดียวพี่ได้มาแค่องค์เดียวพี่นะฮะหายากๆอย่างนี้พี่รายการนี้ราคาเดิมครับพี่นะราคาเดิมพี่แปดร้อยบาทนะครับ เอ้ยเจ็ดร้อยบาทเอ้ยเป็นใช่ไหมนะเจ็ดร้อยบาทราคาเดิมพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งแปดสองสองครับเก็บได้เก็บพี่ชายราคาเดิมพี่นั้นเจ็ดร้อยบาทนะครับ สำหรับวันนี้ครับน้องก็มีแบ่งปันมาที่ครับพี่ชายนะครับบอกเลยว่าสุดแน่นอนนะครับนะบอกเลยว่าสุดแน่นอนนะครับเดี๋ยวประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนี้ครับนะเดี๋ยวผมมาเปิดจองให้นะครับเหรียญของกรมหลวงชุมพรนะครับออกที่ธรรมอุทยานของหลวงปู่มหาศิลาพี่นะครับราคาจองนะพี่นะครับราคาจองพี่ไม่ต้องไป walk in นะครับ ราคาจองนี่ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะคร่าวๆนะครับนี่ฮะ นี่ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูคร่าวๆพี่นี่ครับเป็นเหรียญของกรมหลวงชุมพรนะครับพี่ไม่ต้องไป walk in ครับนี่ฮะ นี่มีหลายรายการพี่ชายนะครับของหลวงปู่นะครับนี่ รวยเงินล้านนะครับเงินล้านนะครับเก็บได้เก็บนะครับพี่ชายนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมให้พี่ๆดูอ่าราคาคร่าวๆพี่ นะครับใครถูกใจรายการไหนพี่รีบจองนะครับส่วนรายการบนนี้ครับมีมาแค่อย่างนั้นหนึ่งเท่านั้นพี่นะครับใครไวใครได้นะครับมีเงินหน้ากากทองคำอย่างอย่างนั้นหนึ่ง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 นี่ครับ และชุดนี้ก็มีมาอย่างละชุดพี่นะครับใครไวใครได้พี่ไม่ต้องรอพระออกพระออกราคาแรงครับพี่ นี่ครับ ปกติต้องไป walk in นะครับนี่ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่นะครับนี่ walk in นะครับ walk in นี่คือเดินทางไปจับจองครับนะฮะ พอดีอย่างที่ผมแจ้งครับผมผมเป็นศูนย์จองของอาทางวัดด้วยนะครับก็ สามารถมาแบ่งปันพี่น้องได้ในออนไลน์กันบ้างครับหายอดมาให้กันบ้างนะครับก็พี่ไม่ต้องเดินทางไปจองนะครับนะก็มีจองที่อ่าสวนกรมหลวงชุมพรที่สัตหีบนะครับแล้วก็ธรรมอุทยานที่กาฬสินธุ์นะครับ แต่ผมเป็นทางออนไลน์ครับนะผมจัดมาให้พี่น้องนะครับไม่ต้องเดินทางไปพี่นะครับผมแต่แต่ก็ไม่ได้มาไม่เยอะนะพี่ได้มาไม่เยอะได้อย่างองค์สององค์นะครับนะใครดูรายการจองที่แคปรูปภาพไว้ นะครับแล้วเดี๋ยวผมมาเปิดจองและพร้อมรายละเอียดให้อีกทีครับหรือใครเห็นรูปภาพแล้วพี่จะจองเลยนะครับนะจองได้เลยครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำได้มาแค่หนึ่งองค์เท่านั้นครับนะใครไวใครได้พี่ทักมาก่อนได้เลยนะครับวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่วันนี้มาดูเจ้าสัวเหนือดวงกันนะครับนะขอบคุณมากพี่พระแท้การันตีแท้ขึ้นคอได้สบายใจต้องเพจผมเลยขอบคุณมากครับ